มีนามีนาบัดนี้มีนา โดยกับสำบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเนาะเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไลบ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยพ่อพ่อก็สาวไลในมื้อนี้เนาะกะพี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเดินทางมาฮอดเฮือนบ่จิตแล้วบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยเฮากะพาทาง ผู้หลักผู้ใหญ่ของบ่จิตเพิ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะไปขอ อ่าทางน้องมีนาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยเรื่องขลองสินสอดก็คือเว้าคือเห็นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือเพิ่นขอแล้วแล้วก็ผูกแขนน้อยเนาะ แล้วก็ ผูกแขนเรียบร้อยเนาะเพิ่นก็สิได้พาน้องมีนา อ่ามาเฮือนบ่จิตเพิ่นบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ทั้งสาวไร่กับพาทั้งญาติผู้ใหญ่พายทั้งบ่จิตเนาะหรือว่า เจ้าโคตรลุงตาพายทั้งผู้ชายเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ได้มาฮอดเฮือนฮอดซาน อ่าเพิ่นเป็นที่เยี่ยมห้อยเนาะตอนนี้เพิ่นก็นั่งอยู่เฮือนนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย รอหาไพ่บัดนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยอันนี้ก็สาวไล่กับมาฮอดก่อนเนาะตอนนี้ก็ทางบ่จิตกับน้องมีนา เพิ่นขี่รถมานำบ่เตียงแม่พี่น้องเอ้ยก็คือเพิ่นมานำหลังเนาะ ตอนนี้ทางสาวไล่ก็รออ่า น้องมีนากับบ่จิตเพิ่นมาก่อนแม่พี่น้องเนาะก็สิได้ หาไพ่ขึ้นเหยียบเพื่อนเหยียบซานแม่พี่น้องตามฮีตตามคอง อ่าประเพณีบ้านเฮาเนาะ โดย อ่าก็บ่ฮู้ว่าทางเพิ่นนี่ อ่าทางพายไพ่เนาะแม่พี่น้องเอ้ยทางไพ่นี่ก็บ่ฮู้ว่าทางเพิ่นได้หยังแน่เนาะมาเฮือนปู่เฮือนย่าแม่พี่น้องเอ้ยก็คือสิมาตามฮีตตามคองคือกันเนาะโดยอ่าตอนนี้ทางสาวไร่ก็บ่อยากเว้าหลายอย่าห่างแม่พี่น้องเนาะเข้าไปติดตามรับชมกันอ่าทางเฮือนบ่จิตเพิ่นอีกที่หนึงหรือว่ารอทางน้องมีนากับบ่จิตเพิ่นมาเนาะโดยตอนนี้เพิ่นกำลังเดินทางมาจากบ้านน้องมีนาแม่พี่น้องเอ้ยโดยทางสาวไร่ก็มารอทางเฮือนบ่จิตเพิ่นเนาะรอต้อนรับอ่าทางไผ่ขึ้นมาเฮือนซ่านให้แม่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดตามเฮ็ดตามคองตามประเพณีเนาะโดยอาจังใดก็เข้าไปติดตามรับชมก่อนเนาะแม่พี่น้องเอ้ยโดยมาแล้วบานนี้เนาะ ไป อ้าว
เตรียมทานนะแม่
โอ้มาแล้วมาแล้วแม่พี่น้องมาแล้วมาแล้ว
เตรียมทานแม่ผู้บอก
โอ้โอ้โอ้เฮ้ย อืม มาแล้วมาแล้วบานนี้เตรียมเฮาบานนี้ อืมโดยโดย
มาในแม่ผู้เป็นย่านะมาในแม่
เออผู้เป็นปู่เป็นย่า
มาในแม่ผู้รักผู้ใหญ่ผู้นั้น มามา เฮ็ดบ่าวจิต เจ้าเจ้ามีเงินอันปอนเพิ่นแล้วบ่เพิ่นบ่ได้เข้าเด้อแต่บ่มีเงินปอนนะเออ
อ้าวว้าวบ่เห็นว่าอัดประตูไว้เลยเด้นี่
อ้าว
ไปขนาด
เพิ่นบ่ได้เข้าได้เจ้ามาช้า
ไปจะน้องขึ้นรถเมื่อ
เอาสบายดีเด้อ
สบายดีสบายดี้
โอ ยสบายดีสบายดี
โดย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 
โอ้ยบ่าวจิตว่าเฮือนเจ้าของอยู่บ่ให้เข้าเนาะ อ่า บ่ได้บ่ได้
เข้าเราก็ยังสิไปอยู่ได้หั่น
มา เออมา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 เดี๋ยว
อ่า
เฮ็ดได้ใช่บ่
ค่อยรับให้ก็ได้มา
อ่าเดี๋ยวเฮารัดให้ก็ได้เนาะ
มามามา
มันมีใครมีอย่างข้างในบ่
มาเด้อมาเด้อ
โอ้เพิ่นว่าตามฮีตามคองเพิ่นว่า อ่าตามฮีตามคองเพิ่นว่า
เอาก็เต้นข้ามคลองด้วยไปยัง เป็นได้คลองอ่ะ
เออ โดย โห ว่าตา สบายดีว่าตาเป็นได้ได้นี่
โอ้สบายดี
เอ อ
อันนี้ต้องให้อัน
ฮะ
ไพ่บ่นี่
ให้ให้ให้ไพ่ก่อนเออเอาไปไปให้ไพ่ก่อนเออ
เอาเอา
เออค่อยๆเด้อ
ไผ่แบกเองได้
อันนี้เพิ่นต้องให้อุ้มก่อน ถ้าต้องอยากใช้กรรมใช้เวรกันดีดอก ย่างเข้าดีๆก็บ่ได้ให้เบรกของนักอีก
เอาเพื่อความอดทนเด้อดทนสำใด
อ่ะ
สาดเด้อสาด
เอากระชอบกระชาดมันต้องไปยังขนาด อ่ามันเบาโพดอันนี้นะ
เอาเอาเออยังยังชาติบ่นี่
ไฟ ถือเครื่องสำ
อ่าอย่าพาเด้อว่าต้าเจ้าน่ะดูแลประตูเลยเจ้าน่ะ
เข้าได้
เออ
อ่าทั้งสาทั้งหมอนทั้งเสือวันนี้ มาสู่ดิสามาสู่
ได้ได้เราปง
เพื่อนปู่เพื่อนย่าเนาะ
โอ้ยมันอันนี้โพดนี่เนาะ ขี่ไปติ้วมันเบาโพด นักปีแน่
ไอ้ยังใส่ยา
โอ้ยมันทด
เอาเอาเอาบัดนี้
มันโมเมนทดสอบอันนี้นะ
เนาะ
อ่าถือฉาดได้กว่าจะไปนอนเบิ่งหมอน้ำเลือด มันจะง่ายพอแล้วนี่นะ
มามาบัดนี้
อีหลีเลยเนาะ
ประเพณีบ้านเฮาแบบนี้
เออ
เออต้องมี
มัน มันมีตัวนักกูนี่อยู่บ่
เมื่อตอนนักแกนั่นลานไผ่ละเมื่อยนักก็จะเข้ามาเด้
จังหน่อยจังหน่อยเพิ่นให้หาบน้ำออกมาบ่แห้งเลยเนาะ
อันนี้อันนี้คิดเบิ่งคักได้แนวมันมีเฮงได้นี่นะ ถือชาติเป็นผู้นอนหลังเอ้เห็นบ่เห็นบ่เห็นว่านอนหลังเวทีหั่นเนาะ
แม่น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 
โอ้ยเว้าไปเลยไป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 
มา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 เข้ามา
เห็นไหนเบิดเบิดเท่านี้บ่
เบิดแล้วเบิดแล้วบัดนี้
เบิดแล้ว
โอ้ยเนาะ
อ่าเปิดเปิดวันนี้อนุญาตเข้าวันนี้เนาะ
ถามคนนะ
อ่า
ถามก่อน
มาสั่งว่าตาบ่นี่
บ่ได้บ่ได้ให้เมียเว้าได้
<laughs>
เออ เอาไปว่าใจใจเจ้า ใจความรู้สึกใจใจน้องหั่นแหละมาเลี้ยงยาหรือมาดูแลนู่นนี่นั่นหั่นแหละก็ก็ประมาณนั้น
มาคำมาคูณเนาะมาเป็นเมียหักเมียแพงเนาะ
มาค้ำมาคูณมาหนึ่งข้าวให้ผู้ให้ย่ากินเออ
เป็นลูกที่ดีเนาะ
อ่า
ผ่านบ่
ที่ดี
ทานได้บ่ซำนี่เออ มันยังมีอีกประตู
ใจ
ใจ
เข้าเฮือนบัดนี้เนาะ
ประตูเลยเนาะประตูเลย นั่นคนที่ทางประตู
เอาเบิ่งก่อนบัดนี้
ได้ให้ปจิตพาไปชื่อไหม
เออ
ว่าให้เราแหกเนาะ
ใช่ด้วยนี่
อ่า
โดยโดย
เป็นเอาให้ถอดถุงเท้าบ่แม่น
เอาสิล้างตีนบ่สิวชดน้ำบ่
แม่นแม่นเพิ่นสิหดน้ำในเข้าในเฮือนเพิ่นว่า
เลยเนาะ
เอาไปที่ล้างเท้าก่อน
ล้างเท้าล้างตีนเข้าเรือน
หน่อยโพดเอากระทังมาอาบ เย็นเนาะ เออ บ่ใส่ชบูให้เลยนะไปยัง
เออ
สายใดมาลด
ถ้าเข้าพร้อมกันบ่ถ้าเข้าพร้อมกัน
เลยบัดนี้เนาะ
นักเสือว่าที่เรานักได้เหรอ
โอ้ย ย้อนคนให้คน
เออ
เดี๋ยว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 รอก่อนรอก่อน
เฮ็ดเฮ็ด
บ่ได้นักหรอวะเชื่อก็ได้เบาๆนึง
เวลาเขาปูกับปูพร้อมกันเนาะ
โอ้ยอุ้มเมียให้นักกูหันโอ้ย ใช่ไหม
เออรอรอหน่อยนึงหน่อยนึง
ต้องใช้ความอดทนแน่ๆบ่เนาะ
เนาะ
บ่บ่ได้บ่ได้
คัดค้านนะทั้งนั้น คัดค้านนะทั้งนั้น
เจ้าโคตรบ่ เจ้าโคตรตอนนี้เลย เจ้าโคตรได้ได้ฉันว่าอีกเจ้าโคตรคนหนึ่งได้
อันเดียวแซ่บหน่อยดิ
เสียบ เอาบ่หยอกเป็นชีดอกพี่น้องเนาะ ทดสอบเพิ่นทดสอบทดสอบ พอได้หัว
แม่น
อ่าจะคิดอย่างมากมายเนาะ
แม่น
ตู้มีอย่างไรได้ก่อน
โอ้ยมาพี่ต่างอยู่ไหน
ไปพุ่นน่ะมีตู้บ่
แม่น
มาพี่บ่มี
เนาะ มาพี่ยากอยู่บัด
มาพี่บ่มีกะว่านัวหัวม่วนไปละ
แม่น พุ่นแล้วพุ่นมือพุ่นแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เจ้าสาวมาแล้วบาดนี้
เอาล่ะ
ล่างเรียบร้อย อ่าบ่เป็นหยัง
อ๋ออันนั้นเราก็ล่างแต่แล้วอ่ะ
อ่านั่นก็
เลยใช้เครื่องน่ะ ขาดอยู่ขาดน่ะ เอาเสื้อ คักปัญญังบาท เอาเฮ็ดจังได
เฮ็ดจังไดต่อบาดนี้
พุ่นแล้วถามเพิ่นพุ่นแล้ว
ข้างๆนี่นี่ นี่โอเคนั่นแหละโอเคโอเค ย่างมามาดิ
มามา
เลยถอดเกิบถอดเกิบเออนั่นแหละ ถอดเป็นสองหันโอเค ไปย่าล่างให้
อืม ล้างตีน
ล้างตีนตามฮีตตามคลอง
หน่อยเข้าเพื่อน
ไปแล้วบัดนี้เออ เรียบร้อย
เข้าไปก่อน
ส่งเข้าเพื่อนเนาะ เรียบร้อย
เอาไปเลยบ่น่ะ โอ้ เอากายพักโตพักผ่อนให้ยังไง นะ สร้างเป็นแท้นี่ โอ้ย เห็นแล้วก็
โอ้ ทางในพี่ก็สบายดีเด้อวัดสุขุสุคนเนาะ แบบ อุ้มย่างกายได้ป่ะ อ๋อโดยโดยโดยเนาะ เอาอย่าว่าเพิ่นอุ้มย่างกายแล้วฉันเข้ามาแล้วฉันผูกแขนเนาะ ว้าวมักเคยว่าไม้ทางไกล
มาฮอดจอดเทิงกันก็ได้
โอ้บ่ได้หรอกนอนสองคน
อ๋อ
เจ้าบ่าวเจ้าสาวเพิ่นกำลังเข้าห้องพี่น้องเอ้ย
บอกเพราะว่าเห็นอันเพิ่นเอาน้ำขี้มินหวดตีนเนาะก็อุ้มเสื้อย่างเข้ามาเลยว่าซั่นโดยเจ้าสบายดี
หน่อยจะปิดประตูเลยได้มันมันทำ
บ่
เห็นมันทำก่อน
อ่ะปิดปิดให้เพิ่นแน่อย่าเพิ่นใจฮ้อนปิดประตูให้เพิ่นแน่ โดยโดยจ้าอันนี้ก็ว่าหยอกกันเด้อเนาะ อืม โดยโดยโดย วันนี้ก็เพิ่นสิได้ออกมาผูกแขนผูกยางบัดนี้เนาะ โดยโดยใช้แพรเด้ อ๋อยังขึ้นเอาอยู่ใช้เป็น อ่าไปไพ่ออกไป อ๋อ บ่อนนอนไปพี่น้องเลย โดย
นี่แน่นอนเลย
อืม
เอาผู้เฒ่าผู้โอ้คนนั้นแล้วผู้ผ่านไวมาก่อน ตรงนี้แล้วผม
มอบให้ลูกหลานนี่
ครับไอ้เสียงเพิ่นได้เป็น
ไผสิเว้าให้เป็นพ่อแล้วไผสิปาก
เข้าไป
ไปลูกนางมาอยู่เพื่อนเดียวกันกัน ให้ข้ามไม่คู่แน่มาเรียกพ่อเรียกแม่อย่าให้ควันอ่อนย่อนย่อให้อยู่ดีมีแห้งลูกเอ้ยพ่อแม่หักไก่ผู้กาหน้าบ้านหักห้องเอาในใดก็มดเจ้ามดอันหมู่มดคู่มาหักเออมดพี่มดน้องมาหักเอาเจ้านี่ให้เจ้าอยู่น้ำพ่อน้ำแม่อยู่ดีมีแห้งลูกเอ้ยจะนี่แหละ เออกับผู้ย่าเนี่ยมันยืดนะจ้า
จ้า
แม่นว่าเฒ่าแก่ว่าเนี่ย
เพิ่นก็มาเพิ่นคนได้เนี่ย
ให้บ้านนี่มันปูจุคนว่ามา มาคำอันนี้เห็ดน้อยว่า
บ่ จำพ่อเพิ่นยังให้ฮะผู้นี้ฮับได้นี่แบบให้คือผู้นี้เด้อใน
เด้อ
เออจักคอจักแขนบ่
แขนก้อนผู้ใหญ่แขนลูกให้ละพายนี่ก็ผูกเขาผูกแล้วอยู่ผูกพายดีแล้วผูกเอาลูกหลาน
เออ เอาผูกคอต่อแขนครับควันลูกควันหลานพี่น้องเลยเนาะ
มันอยู่แล้ว
สายเข่าไป
ลาวก็เฮ็ดแต่เฮิงเฮ็ดแต่ข้าว
เด้อเอาเด้อฝ่าย
เป็นขาดตอนเพิ่นว่า
ต่อยบ่
ต่อยบ่
ต่อก็ได้
นะ อ๋อเป็นประเพณีเฮ็ดที่คองบ่
ซื้อเพราะว่าอยู่แล้ว
เอามันเฮ็ดแม่เห็นน้อย
เออเออเออ
ตามที่
ไปอยู่เด้
บอกว่าสิเป้ใช่ไหมขวัญรถมามีมั้ยเนาะเพราะว่านะครับขวัญ เนาะเอาเดี๋ยวบ่ได้ร่วมเต้าร่วมคนแล้วเนาะเพราะว่าเดี๋ยวบ่มีคือบ่มี เป็นทะลุอยู่
เป็นดิ
เอาเอา
จัก จัก ทางสิเลย อาจารย์เห็นใหญ่ว่าบัดเฮาเห็นใหญ่กินวัวตัวควายจังเบิ่งก่อน วันนี้
ไหนลูกเมียเลยเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจได้บาดนี้ได้ ใจอันเก่าเปลี่ยนแนวคิดนะว่าเถาะ
เมารถ
เมารถ
มันแก้
เมารถบ่
ไป
กูแล้วเลย
แล้ว
กูแล้ว
ไปใส่
เมารถ
เมารถบ่ บ่คิดพี่น้องเอ้ย
บ่ว่าจิเมารถ ด้วยแล้วก็บ่เคยนั่งรถไกลเนาะ
นั่งรถไทย
มาลูกไผ่
เมาเหล้านั่นแหละ
ยันเป๊กหลายคนนะเบิ่งนี่
เรา
บ่เคยเราบ่เคยขับขี่นะ
โดยโดย ยาวแล้วเจ้าเนาะ
โอ้ยเนาะ เออสักหน่อยนี่แหละ
มันยืนน้ำไผ่ขาวเส้นหนึ่งเนาะ
โดย
อ่า
เดี๋ยวว่าได้
บ่มีไข่บ่
เนาะ
ป้อนไข่บ่
ป้อนไข่
มีบ่
บ่ได้มีหรอว่า
นะหรือว่าเพิ่นยัง
มีแต่ไก่
เด้งบ่
มีแต่ข้าวต้มเด้อมีแต่ป้อนข้าวต้มนี่
เด้บ่บ่บ่มีไข่กับไข่อยู่แล้ว
เนาะวันมามาบ่ มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวนะโอ้โหเอาเด้อบาดนี้เอาไอ้ฮักไอ้แพงกันตัวเดียวเมียเดียวได้เอา
ไม่ตู้ว่าเงินเงินบ่มีควันบ่มาบ่ โอ้ย
จักแน่ดิ
ไป
ทำใช้เงินนครมาพร้อมเงินบ่
มาพร้อมบาทรถ
มาเลย
ว่าใช่ใบมา
มาพร้อมบาทเลย
ตักกันแล้วจัน
อ่านี่ก็ผูกแขนหับเอาไผ่ขึ้นมาเหยียบเพื่อนแม่พี่น้องไอ้เนาะโถก็เฮ็ดตามฮีตตามคองตามประเพณีเนาะ
ปูปูมาเมารถปูอะไรเนาะ
ปูเพิ่นก็เมารถแม่พี่น้องไอ้คือสิบ่ได้ผูกแขนลูกไผ่กันเนาะทางพ่อบ่จิตเพิ่น
คิดจะว่าแม่ผัวก็คือแม่เจ้าของได้บาทนี้พ่อผัวก็คือพ่อเจ้าของเอาให้ฮักให้แยงให้เบิ่งเพิ่นเฒ่าจนแก่แล้วบาทนี้
ห้องยาก็ได้
ปูห้องยาเนาะ
นั่นเดี๋ยวห้องอีละพ่อมันน่าเกลียดอันนั้น
ชาวว่าชาวว่าห้องอี
เนาะ
น่าเกลียดโคตรอันนั้น
ไล่เลยเนาะ
เออ
ไล่ห้องเลยอีแม่
โอ้
เอามันก็อีแม่อันนี้แม่ชุดท้าย
เอาแต่ขนาดพ่อยังอีพ่อคือเก่าโอ้ย
แม่อยู่
ส่วนหลายก็อยากเอื้นตาพ่อได้เนาะพี่น้อง
โอ้ยเดี๋ยวชมไปชมมา
มีปิดน้ำมันเนาะ
ไก่เอามาใช่เนาะเอา
ก็ได้สเนาะ
เอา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 เจิม
มาพี่พ่อไหนบอจิตเพิ่นโจมตีบ่นี่เนาะมาพี่พ่อไหนบอจิตเพิ่นโจมตีบ่
ว่าแล้วเนี่ย
เอาอีกแล้วบ่
เจ้าอยู่บ่
เอาอีกว่าเอาอีกว่าเอาอีกได้เห็นว่าเนาะ
โอ้โหอยู่เลยฉันเอาได้ไหมบ่เห็นให้อุ้มเข่าเลยบ่
เออ
เอออุ้มห้องเลยเนาะ
กำลังวางแผนพี่น้อง
นี่กำลังกำลังวางแผน
ทางนี้จะวางแผนยังกันพักกันว่ากันเนาะทุกเจ้าน่ะคิดหายังวันวางแผนให้เจ้าว่า
ลืมวางแผนกูได้ปิดกล้องแล้ว
ช็อตเดียวเลยบอกโอ้
สต็อกได้อยู่นี่
เห็นแบบไม่ได้รับเองเลยนะ
แบบแบบเปิดเผยได้เนาะโอ้อาซะเปิดเผยกันลองเบิ้งสาวบัดนี้เนาะอ่าอยู่พุ่นหอมแก้มบ่
หอมแก้ม
อยู่พี่อุ้มเลยบ่
เลย
ห้องเลยเอ้าบอกว่าเทื่อไปทำนะ
ปิดประตูเลยบัดนี้อ้าวบัดยังนัก
ออกไปบาง
อ่าอ่าอีกจักหน่อย
เมียเราได้อยู่
วางแผนไว้แล้วเนาะแจกเจ้าเจ้าบ่าวเจ้าสาวเพิ่น
เว้าเว้าแล้วก็สิอุ้มง่ายอยู่หรอกตัวน้อยๆนึงว่ะ
บ่แล้วเข้าเลย
กินแล้วกินแล้ว
ยังบ่ได้กินแต่เช้า
มีเมียเราสิน้ำหนักหลายกว่าเบิ่งแม่แม่
เออ
รถไฟบุเข็นแล้วบ่
ไม่ใช่ว่าพี่เจ้าฉันเลย
อย่าว่าเด้อ
บอกไปแล้วก็
<laughs> อ่ะเพิ่นเบิ่งข้างไก่แล้วบัดนี้เนาะโอ้เบิ่งข้างไก่
เป็นนี่ได
เอ้ยงามอยู่ได้เฮ้ยกอบกำอยู่ได้นี่ ตอนนี้นั่นอันของเมียสิง่วงหาเนี่ยแม่แน่จักน้อย
ยังกินฮอดอยู่เลยเนาะ
เด้ยังง่วงอยู่เด้ยังง่วงหา
เพราะว่าส่งเสื้อยังเก็บมาบ่เบิดจักอ่าส่งเสื้อยังเก็บมาบ่เบิด
เออยังมีข้างอยู่เนาะมีข้างอยู่ โดย
บอกกำอยู่เด็กทางเด้เบิ่งงานนี่
ข้างข้างบัดนี้
เมียมากับคุ้มครองเลยโอ้ยเกลียดเกลียดใจกอดคักบ่คัก
กับช่วงนี้มันหนาวแน่ช่วงนี้นะ
มาตอนนั้นคงมีแต่พามแต่พี่
ใช้ข้างเลยค่ะ ข้างไก่ได้ครูเบิ่งข้าง เออเอาข้างในตู้เท้าเอา เออเบิ่งข้างมันข้างกับ
ก็จะให้บ่เป็นนะจีกของหนังมันมันขาดทั้งเดือน
โอ้ยนะ
เอาแล้วจีกแล้วนะ
งอลงงออยู่
จีกบ่เป็น
นั่นนะ
บ่บ่บ่ทำไมไม่เท่าคนจีกยันหนังมันน่ะสิลึกลงท้องอยู่แล้ว
เอาจีกแต่เก่านะมันมันอยากออกได้เดือนขาดเอาบ่เป็น
บ่ก็เฮามีเล็บนั่นได้
ขับรถได้นี่
อ่าถ้ากินถ้ากินชั่วไก่ก็จะเมื่อบาดนี้บ่ต้อง
ขับรถได้เนาะ
ยังให้กินชั่วไก่อยู่
เยอะกินชั่วไก่แล้ว
โดยนี่ก็เบิ่งก็ถือว่าคักแน่แล้วบัดนี้เนาะ
ครับ
บ่เป็นหยังเนาะ
ถือว่าแล้วแล้วเบิ่งข้างไก่อย่างเรียบร้อย
ผูกแขนบ่ได้ไดบาดนี่
เหตุการณ์ก็ต้องเฮ็ดแล้วบาดนี้
เนาะไปเอิ้นมา
โจมเชื่อมากจิโจมมาแล้วก็ให้
ยังอยู่ยัง
เออยังอ้ายเพิ่นบ่
โดยโดยเนาะ
บาดนี้เขาแล้วบาด
บ่ใช่แล้ว
มาจ้าแล้วขอเราเอาให้เน้จักช็อต
ว
างแผนไว้เลยเอาสดๆเลย
วางแผนที่ได้น่ะ
เอาที่ให้บ่จี้นี่อุ้มเข้าไปเลยว่ะ
อุ้มไปเล่นหอนะ
อุ้มเข้าไปเลยหอเลย
เพราะมันโมเมนต์จะว่างหรอเราคิดไว้แล้ว
โอ้มันก็ธรรมดานี่เมียกับห้องอ่า
เอาเอาเอาใส่น้องชมพูทำลองได้ผมหลายคนเลย
คุณเฮ็ดได้บัดนี้โอ้
เดี๋ยวเราแพ้เมียบ่
เจ้าคิดกับว่าได้เบิ่งว่าจิตจังนี้ได้เนาะ
โอ้ไอ้เมียอุ้มบ่ซะ
เออ
บ่ตัวนี้สิครับ
บ่เอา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 ชี้ชะ
เอาละใหญ่กว่านี้
ถ้าเจ้าอุ้มอุ้มน้องเพิ่นบ่ได้สิมาส่งน้องแล้วได้
แม่
เราไม่ได้ต้องสู้นะพี่น้อง
สู้ตายบ่
แสดงว่าแสดงว่าอุ้มบ่ได้เรียกบ่คุ้มแล้วเนาะ
เอ้าต้องทดสอบเลี้ยงเมียคุ้มบ่ เลี้ยงบ่คุ้มแล้วเมื่อชงพ่อชงแม่แล้วได้ เนาะลองเบิ่งไม่ชนะ
อ้าวญาติได้บัดนี้ได้ยินว่าเตียงว่าเลยญาติได้บัดนี้
สู้ได้
เออ
ลุกลุกขึ้นลุกขึ้น
ขออนุญาตครับผู้ใหญ่นะมา
มาพี่ได้ทางผู้ใหญ่
โอ้ บ่ได้ยอมเลยโห
ยอมคำว่าอุ้มบ่ได้ก็แม่นสิเอาเมื่อเฮือนว่าบัดนี้
เพิ่นเพิ่นสิเมื่อชงเด้
ถึงหน้าถึงตาไม่ตู้เพิ่นนะ
ใกล้
จมรถจมรถ
เอาด้วยเอาด้วย
อ่ะดึงคะแนน
บ่ยืนบังไว้แล้วอายผู้ใหญ่
เออ
บังไว้ยืนบังไว้
อ่ะยืนลงไว้อ่ะยืนลงไว้
ได้ได้
เอา
เออ
เลยไปเลย เข้าเลย มีหอมแก้มเลย
หอมแก้มพ่อ เอาไม่ได้ก่อนไม่
มีนามีนาบัดนี้มีนา มีนา
พูดแล้ว
โอ
เคปิดตัว
บ่เห็นซ้ำ
เห็นซ้ำ
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
หอดหอเป็นที่เฮียบห้อยบัดนี้ โดยอ่ะบัดนี้พี่น้องเลย โอเคบัดนี้พี่น้องเนาะ ให้เพิ่นคุยกันกับทางบอดี้ว่าเตียงกันเฮาก็สิได้ไปบ่เอ้ยสิจบคลิปได้หลายนาทีแล้ว โดยโดย
ได้หลายนาที
ได้หลายนาทีแล้วเนาะอ่าให้ทางว่าจิตกับน้องๆเพิ่นเหตุการณ์ส่วนตัวแน่บัดนี้เนาะสาไลสิกลับ
โอ้ ยกับบ่ปานนั้นดอกที่
ให้ให้เจ้าคุยกันส่วนตัว โดยโดยเฮาสิกลับบ้านนะ โดยโดยโดยเจ้าสบายดีโดยโดยไปกันเด้อโดยโชคดีโชคดีวันนี้ โดยโดยเนาะ อ่าโดยเนาะ ไป กลับก่อนบัดนี้ สิได้ผู้ใดออกไปนั่งอยู่นอกผู้ใดอยู่นี่ก็ฮ้อนเลยเนาะ อ่าเด้อขออนุญาตไปเด้อ โดยโดยอ่ะแม่พี่น้องเนาะสิได้ขอตัวจบคลิปบัดนี้แม่พี่น้องเลย เอากระหับไผ่หับยางเข้าเคลื่อนหอเป็นที่เฮียบห้อยเนาะ อ่าก็สิได้จบคลิปอย่างเรียบร้อยแล้วก็สิได้ อ่า จากกันไปจากกันมาบัดนี้แม่พี่น้องเนาะไปไผไปมั่นบาทนี้แม่พี่น้องเลย โดยเฮาก็สิเดินทางกลับเนาะ อื
คักแท้นี่ได้มา
โดยโดยไปโห
อ่ามื้อนี้ก็สมว่ามื้องามยามดีอยู่ดีนี่เนาะ
เนาะ
แม่นสะบ่
พ่ออยู่นี่ก็
แม่น
เอ
จวดอยู่นี่เนาะอ่าโชคพี่น้อง
อ ข่อยคักขากล้องบ่าวต้าเด้อข่อย
เลย
หัวเอ็กเอ็กว่าเพิ่นเห็นแล้ว
บ่ จังไดจังว่า
เนาะ
อ๋อ
แนวนั้น
บ่
บ่แบบมันยืดหยุ่นได้นะ
มันยืดหยุ่นนะกะ
ขากล้องเจ้านี่บ่
แม่
เฮ็ดจังไดเป็นอัน
กันสั่นอยู่บ่บ่ตา
แมงมุมก็ได้นะ
บ่บ่บ่มันมันกันสั่นบ่ได้มันเป็นไม้เซลฟี่
เออหักขาแมงมุมได้
โอ้แต่
ซื่อเนาะ
โดยโดย
ใช่เดี๋ยวนี้บ่เดี๋ยวนี้น่ะ
ใช่เดี๋ยวนี้
ไป
บ่
ให้ทางวอต้ากับอ่าบาตูนมันคุยกันก่อนให้พี่น้องเนาะเฮาก็สิได้จบคลิปบัดนี้ให้พี่น้องเอ้ย
พอ ไม้ไม้กันสั่นน่ะมันมันมันมีแต่เบิดขึ้นเบิดลงนะ
โดยไปพ้อกันคลิปหน้าเด้อให้พี่น้องเนาะโดยถ้าสาระบ่ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษ
ปรับเอาเองเนาะ นี่แหละก็
สำบายกว่าบ่
ขออภัย เอฟ ซี
หมดได้เว้าไปยาวก็ยังบ่ได้
กันหมดสุขสุขคนเนาะ โดยพระสำหรับคลิปนี้สาระก็สิกล่าวคำว่าสบายดี
สบายดีกับพ่อแม่พี่น้องเพิ่นจักเนาะ โด